ขอบเขตกรุณา ใจดีได้โดยไม่ถูกเอาเปรียบ ความเมตตากรุณาเป็นสิ่งสูงค่าที่มนุษย์ทุกผู้แสวงหามาไว้ในใจ การมีใจดีต่อกันเป็นรากฐานให้สังคมอยู่ร่วมกันด้วยความอบอุ่น แต่หากเมตตาถูกใช้ผิดทาง หรือเกินขอบเขตที่สมควร ใจดีก็กลับกลายเป็นช่องทางให้ผู้หวังประโยชน์เข้ามาเอาเปรียบ ความกรุณาจึงจำเป็นต้องมีขอบเขต มิใช่เพียงความโอบอ้อมอารีโดยไร้กรอบกำกับ เมื่อตั้งจิตไว้ด้วยความหวังดีต่อผู้อื่น ใจก็เปิดรับความอ่อนโยน แต่ในขณะเดียวกัน หากขาดปัญญาที่กำกับ ความหวังดีนั้นย่อมถูกตีความผิด ผู้ใดที่ไม่เห็นคุณค่าแห่งน้ำใจ อาจถือเอาความเมตตาเป็นโอกาสในการเบียดเบียน ดังนั้นความกรุณาที่แท้จึงต้องดำเนินไปพร้อมกับความรู้เท่าทัน มิใช่การใจดีโดยไม่ลืมหูลืมตา ใจดีโดยไม่ตกเป็นเหยื่อ เมื่อมีผู้ขอความช่วยเหลือ น้ำใจแรกย่อมผลักดันให้ยื่นมือไปช่วย แต่หากผู้ที่รับความช่วยเหลือมิได้ใช้เพื่อการยืนหยัด แต่ใช้เพื่อเกาะกิน ความใจดีนั้นย่อมกลับกลายเป็นการสร้างนิสัยพึ่งพิง ความเมตตาที่ถูกเอาเปรียบเช่นนี้ ไม่ได้ก่อประโยชน์ต่อผู้รับ เพราะเขาไม่เรียนรู้ที่จะยืนบนเท้าของตนเอง ตรงกันข้ามยังสร้างภาระต่อผู้ให้ ดังนั้นใจดีอย่างมีขอบเขต จึงไม่ใช่การปฏิเสธเมตตา แต่เป็นการให้ในทางที่ไม่ทำลายศักยภาพของผู้อื่น ขอบเขตแห่งกรุณา ขอบเขตของกรุณามิได้หมายถึงการแข็งกระด้างหรือไร้น้ำใจ แต่หมายถึงการรู้จักจุดพอดี การรู้จักมองเจตนาของผู้ที่เข้ามาขอ และการพิจารณาผลที่จะตามมา หากการช่วยเหลือเป็นเพียงการบรรเทาชั่วครู่ แต่สร้างปัญหายาวนานในอนาคต นั่นมิใช่ความกรุณาอย่างแท้จริง กรุณาที่มีขอบเขต ย่อมเสริมสร้าง มิใช่ทำลาย ย่อมยกให้ผู้อื่นมีพลังใจ มิใช่ดึงให้เขาอ่อนแอ ย่อมเปิดทางให้ผู้อื่นรู้จักยืนหยัด มิใช่ทำให้เขาติดอนิสัยรอพึ่งผู้อื่นอยู่ร่ำไป ใจดีที่ไม่หลงไปในความกลัว หลายครั้งที่คนใจดีไม่กล้าวางขอบเขต เพราะกลัวถูกมองว่าใจร้าย กลัวถูกตัดสินว่าไม่เอื้อเฟื้อ ความกลัวเช่นนี้ทำให้ความกรุณาถูกใช้ผิดทาง ความใจดีที่แท้มิใช่การทำเพื่อตอบสนองสายตาผู้คน แต่คือการทำที่ยังประโยชน์แท้จริงแก่ผู้อื่น และไม่ทำร้ายตนเอง เมื่อรู้จักตั้งขอบเขต ใจก็ไม่ต้องกังวลกับคำวิจารณ์ เพราะตระหนักชัดว่าความใจดีที่มีนั้นไม่ได้ปิดกั้นความช่วยเหลือ แต่ช่วยอย่างมีปัญญา การใจดีที่ไม่ปล่อยให้ความโลภเข้ามาครอบงำ ในสังคมมีผู้ใช้ประโยชน์จากความหวังดีของผู้อื่น เพียงเพื่อบำรุงความโลภของตนเท่านั้น หากผู้ใจดีไม่รู้เท่าทัน ย่อมเป็นเครื่องมือในการสนองความอยากที่ไม่รู้จบ ผู้ให้เหนื่อยล้า ผู้รับกลับไม่รู้จักพอ การใจดีที่ถูกใช้เลี้ยงความโลภเช่นนี้มิใช่การสร้างบุญกุศล แต่คือการสร้างความเคยชินผิดทาง ขอบเขตกรุณาจึงมิใช่เพียงกำแพงป้องกันการถูกเอาเปรียบ แต่คือเส้นแบ่งที่ทำให้การช่วยเหลือไม่กลายเป็นการสนับสนุนความอยากเกินควร ผลของการใจดีโดยไร้ขอบเขต ผู้ให้เหน็ดเหนื่อยจนหมดเรี่ยวแรง ใจที่เคยอ่อนโยนกลายเป็นใจที่เต็มด้วยความขุ่นข้อง เพราะรู้สึกถูกเอาเปรียบ ส่วนผู้รับก็ไม่เคยก้าวพ้นจากการพึ่งพา กลายเป็นคนไม่รู้จักความเพียร การใจดีที่ไร้ขอบเขตเช่นนี้ แม้จะเริ่มต้นด้วยความงดงาม แต่ลงท้ายด้วยความทุกข์ทั้งสองฝ่าย ผลของการใจดีโดยมีขอบเขต ผู้ให้รู้จักรักษากำลังใจของตนไว้ไม่ให้ร่อยหรอ ความกรุณาที่มอบออกไปจึงเป็นพลังที่มั่นคง ผู้รับได้รับการช่วยเหลือที่เป็นประโยชน์แท้ ได้แรงใจที่จะเรียนรู้การยืนหยัดด้วยตนเอง สังคมที่ประกอบด้วยการช่วยเหลือเช่นนี้ ย่อมเป็นสังคมที่เกื้อกูลกันโดยไม่เบียดเบียน ใจดีแต่ไม่อ่อนแอ ความเข้าใจผิดที่มักเกิดขึ้นคือการคิดว่าใจดีต้องยอมทุกอย่าง ต้องไม่ปฏิเสธ ต้องยกตนลงต่ำเพื่อรักษาน้ำใจผู้อื่น แท้จริงแล้ว ใจดีที่แท้คือการรู้จักรักษาศักดิ์ศรีของตนเอง พร้อมกับมอบเมตตาให้ผู้อื่น การวางขอบเขตจึงไม่ใช่ความแข็งกระด้าง แต่เป็นความอ่อนโยนที่มีปัญญากำกับ ความกรุณาเปรียบเสมือนน้ำใสที่หล่อเลี้ยงชีวิต แต่หากปล่อยให้น้ำไหลเกินพอดีจนท่วมล้น ก็ทำให้เกิดความเสียหาย ฉันใดก็ฉันนั้น ใจดีที่ไม่มีขอบเขต ย่อมเป็นภัยทั้งต่อผู้ให้และผู้รับ แต่ใจดีที่มีขอบเขตคือการให้ที่พอดี เกื้อกูลโดยไม่เบียดเบียน เสริมพลังโดยไม่ทำลายความเพียร ดังนั้นขอบเขตกรุณาจึงเป็นการวางใจให้อยู่ตรงกลาง ระหว่างความอ่อนโยนและความมั่นคง เป็นทางสายที่ทำให้ความใจดีไม่ถูกเอาเปรียบ และยังคงคุณค่าของเมตตาให้ส่องสว่างอยู่ในสังคม